มีเงินแสนหนึ่งไม่รู้จะซื้อโน้ตบุ๊กอะไรดี ผมแนะนำนี่เลยครับ ROG Strix Scar 17 ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่เขาก็ใส่ CPU แบบแรงที่สุดในโลกมานะครับ กับตัว Ryzen นะครับ รอบนี้มาเป็น CPU ฝั่ง Ryzen ที่เป็นตัว Ryzen เก้า เจ็ดเก้าสี่ห้า เอช เอ็กซ์ กับการ์ดจอที่แบบว่าไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ก็ RTX สี่ศูนย์แปดศูนย์ ไม่รู้จะเป็นยังไง ไปดูกันดีกว่าไป สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านกันด้วยแหมหลายคนน่าจะหมั่นไส้ตอนช่วงเปิดคลิปผมไปเยอะมาก มีตังค์แสนหนึ่งเนี่ยนะโน้ตบุ๊กมันจะไม่แรงอย่างนั้นเหรอ ต้องบอกครับว่าเครื่องนี้ถือเป็นเครื่องที่ราคาคุ้มค่ามากในงบประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับผมต้องบอกอย่างนี้จริงๆ คือเครื่องนี้เขาใส่ CPU ตัวที่ผมลอง test แล้วรีวิวแล้ว แล้วก็ลองกับหลาย ๆ ตัวไปนะครับ CPU ตัวนี้ผมยกให้เป็น CPU ที่แรงที่สุดในโน้ตบุ๊กนะวันนี้เลยก็ได้นะครับ กับตัว Ryzen เก้า เจ็ดเก้าสี่ห้า เอช เอ็กซ์ โคตรแรง L แค่สามนี่คือ หกสิบสี่ เมกไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็การ์ดจอเครื่องนี้เขาไม่ได้ใส่สุด ไม่ได้ใส่ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ แต่ก็ใส่ตัว สี่ศูนย์แปดศูนย์ ที่ตัว Max TGP เนี่ยสูงที่สุดในท้องตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ความแรงเนี่ยโคตรของโคตรของโคตรแรง ซึ่งเครื่องนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวหน้าจอเรามาดูสเปคกันก่อนเลย ตัวนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ DCI-P สาม มีอัตรา refresh rate ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องความละเอียดหน้าจอเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เป็นหน้าจอแบบ สอง เค นะครับ ดับเบิลยู คิว เอช ดี ก็เป็นหน้าจอที่เป็นอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า อยู่ ยังไม่ใช่ สิบหกต่อสิบ นะครับ ใครที่แบบว่าอยากได้ สิบหกต่อสิบ อาจจะต้องไปมองรุ่นอื่นที่เป็นตัว Zephyrus หรืออะไรพวกนั้นแทนนะครับ ในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ HD เท่านั้นนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แต่มันได้ไมค์เทพเป็นยังไงลองดู
คุณภาพกล้องก็ตามนี้แหละครับ HD ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่ยอมใส่แบบ Full HD มาให้ ซึ่งมันจะเห็นเส้นผมเป็นปื้นๆอย่างนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวไมโครโฟนผมมองว่า ROG ยังคงเป็น ROG อยู่วันยังค่ำครับ เสียงนี่ใช้ได้เลย
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ อยากให้ดูด้านหลังของตัวเครื่องตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ ด้านหลังตัวเครื่องตัวนี้โลโก้ ROG นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีไฟส่องสะท้อนด้วย ถ้าผมเอามือป้องๆอยู่เนี่ย ไฟ ROG มีสะท้อนเรืองแสงดูสวยงามมากนะครับ แล้วก็มีแถบคาดตรงนี้อยู่ แล้วก็แน่นอนครับที่สำคัญตัวนี้เขาจะมีแถบที่เป็นตัวโลโก้ ROG ติดเอาไว้นะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัวรูระบายความร้อนด้านหลังที่ให้มาแบบแน่นๆ ครบๆ ซึ่งพอตรงนี้ผมยังไม่พูดแล้วกัน เดี๋ยวค่อยพามาดูกันนะครับ ในส่วนด้านในเรามาดูโซนคีย์บอร์ดกันก่อน คีย์บอร์ดเครื่องนี้คือแบบจัดเต็มมากนะครับ มีทั้งในส่วนของตัว numpad มีทั้งในส่วนของตัวปุ่ม แล้วก็มัลติมีเดียต่างๆเนี่ยให้มาค่อนข้างครบนะครับ และมันจะมีในเรื่องของโซน cooling ที่ให้ตัวคีย์บอร์ดมาด้วย โน้ตบุ๊กสมัยก่อนเวลาเราซื้อมาเล่นเกม จะมีหลายคนบ่นกันมากนะครับว่าปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ยทำไมมันร้อนเหลือเกินนะครับ แต่เครื่องนี้ต้องบอกเลยว่าหมดปัญหาความร้อนตรงปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับเขามีในเรื่องของตัว Cool Zone นะครับ เป็นตัว Cool Zone คีย์บอร์ดทำให้โซนตรงเนี้ยมันไม่ร้อน มันจะมีรูระบายอากาศที่ทำให้ปุ่มตรงที่เราเวลากดเล่นเกมบ่อยๆอ่ะ มันจะเย็นลงนะครับ อันนี้คือ ROG ใส่ใจเกมเมอร์ของแท้นะครับ ไฟ อาร์ จี บี เป็นแบบ per key จัดหนักจัดเต็มนะครับ มีในเรื่องของตัวเพิ่มเสียงลดเสียงพัดลงพัดลม เปิดตัว Armory Case อะไรต่างๆเนี่ยมีคีย์ลัดให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็numpad ยังคงมีมาให้ใช้งานนะครับ สติกเกอร์ฝั่งนี้บ่งบอก CPU Ryzen การ์ดจอ NVIDIA มาพร้อมกับหน้าจอที่เป็น G-Sync ผมลืมพูดว่าจอตัวนี้สเปคเน้นเล่นเกมจริงๆ มีในเรื่องของตัว Perfect Warranty นะครับที่แบบว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี้ยสามารถเคลมได้ด้วยเครื่องนี้คือให้ครบหมดนะครับ Touchpad ขนาดค่อนข้างยาวนะครับเรียกว่ายาวแล้วกันไม่เรียกว่าใหญ่เพราะว่าความใหญ่หรือว่าความสูงของมันเนี่ยเหมือนกับตัวเวอร์ชันปกติทั่วไป แต่ว่ามันได้ในเรื่องของความกว้างความยาวที่มากยิ่งขึ้นทำให้เวลาเรา touch อะไรต่างๆเนี่ยมันรู้สึก touch สะดวกมากกว่าพื้นที่มันค่อนข้างเยอะนะครับและในเรื่องของตัวพอร์ตเชื่อมต่อนี่ผมพามาดูด้านซ้ายมือกันก่อนเลยนะครับด้านซ้ายมือนะครับมีรูระบายความร้อนครับ ยู เอส บี Type A สอง ช่องนะครับแล้วก็มีแจ็คเสียบหูฟังไมโครโฟน สามจุดห้า มิลด้านหลังครับมีอะแดปเตอร์เสียบชาร์จแบตเตอรี่เครื่องนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ เก้าสิบ วัตต์อาวตัวอะแดปเตอร์ใหญ่นิดนึงนะครับตัวอะแดปเตอร์จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่เนื่องจากว่าอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยมีกำลังไฟสูงถึง สามร้อยสามสิบ วัตต์ด้วยกันนะครับอะแดปเตอร์ค่อนข้างใหญ่เลยแหละใครที่แบบจะแบกอันนี้ก็ต้องเผื่อน้ำหนักไปนิดนึงอะแดปเตอร์นี่น่าจะมีเกือบกิโลได้ แต่ว่าน้ำหนักของตัวเครื่องโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สาม กิโลด้วยกันนะครับเป็นโน้ตบุ๊กที่ไม่ได้เน้นความเบา ไม่ได้เน้นความบางมากมาย แต่เน้นในเรื่องของชุด cooling cooling วันนี้เทพมากเดี๋ยวผมค่อยพูดถึงนะครับในส่วนของตัวด้านหลังต่อมานะครับตรงนี้มีตัวพอร์ต แลน อาร์ เจ สี่สิบห้า มีตัวช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็มี ยู เอส บี Type C สอง พอร์ตที่รองรับตัว พี ดี Charge ได้ด้วยนะครับคุณสามารถเชื่อมต่อออกหน้าจอก็ได้ชาร์จแบตเตอรี่ของตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ด้านขวามือของเครื่องตัวนี้ครับมีรูระบายความร้อนมาให้แต่ไม่มีช่องเชื่อมต่อเลยคือ ROG เขาเหมือนกับคิดไว้แล้วแหละว่าตัดพอร์ตฝั่งนี้ออกเพื่อให้เวลาแบบเราใช้งานเมาส์อ่ะเออมันไม่ติดนะครับเอาจริงๆคนถนัดซ้ายก็จับเมาส์มือขวากันเกือบจะทั้งหมดนะเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านหลังกันดีกว่าเพราะว่าวันนี้ครับผมมีของของชิ้นหนึ่งที่แบบว่าไม่มีวางขายวางจำหน่ายและก็ไม่มียี่ห้อไหนที่มีสิทธิ์ได้ใช้ตัวนี้นะครับและมันได้ใช้งานกับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเคยบอกไปหลายรอบว่าโน้ตบุ๊ก ROG เนี่ยจะใช้ตัว Thermal Grizzly นะครับที่เป็นตัว Conductonaut นะครับแต่โน้ตบุ๊ก ROG จะเป็นตัว Conductonaut และก็มีคำว่า Extreme ตัวนี้หาซื้อไม่ได้ ถ้าใครหาซื้อได้บอกผมที ผมอยากได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่มีวางขายนะครับ เหมือนกับประมาณว่าทาง Thermal Grizzly อ่ะผูกสิทธิบัตรหรือว่าผูกสิทธิ์ให้กับทาง ASUS ใช้อยู่คนเดียว เออ ซึ่งตัว Extreme เนี่ยมันดียังไงนะครับ เขามีค่านำความร้อนอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสี่ อันนี้ถือว่าเยอะมากนะครับ เย็นกว่าซิลิโคนทั่วไปประมาณ เก้าถึงสิบ เท่า ไม่ได้พูดเล่นนะครับ เก้าถึงสิบ เท่า แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าสมมติยี่ห้ออื่นอยากจะใช้ เขาก็จะสามารถใช้งานได้แค่ตัว Thermal Grizzly Conductonaut ตัวเวอร์ชันปกติ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยจะมีค่านำความร้อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม แต่ตัวนี้ แปดสิบห้าจุดสี่ เยอะกว่า ดังนั้นไม่มีเครื่องไหนที่สามารถได้ซิลิโคนเทพเท่านี้ นี่คือซิลิโคนที่ดีที่สุดในโลกณวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นตัวซิลิโคนประหลอด มา เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่า วันนี้การแกะฝาหลัง ผมบอกก่อนเลยว่า ผมจะมารีวิวระบบระบบหนึ่งของทาง ROG ถ้าสมมุติใครไม่เคยแกะโน้ตบุ๊กอาจจะตกใจแต่มันเป็นระบบ Safety Shutdown นะครับ เวลาที่คุณแกะฝาหลังตรงนี้ ถ้าคุณไม่ได้ shutdown โน้ตบุ๊กชอบมือบอนแบบผม พอเปิดฝาปุ๊บโน้ตบุ๊กจะ shutdown อัตโนมัติ และพอประกอบกลับเข้าไปเครื่องมันจะเปิดไม่ติด เราจะต้องเสียบชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งที แล้วก็กดเปิดเครื่องมันถึงจะเปิดติด อันนี้เป็นระบบ safety นะครับ ใครที่แบบว่าแกะอัปเกรดอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัว มันเป็นเวอร์ชั่นที่เขาปกป้องเอาไว้นะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาแกะกันครับ โดยการแกะวันนี้นะครับ ผมจะไม่ shutdown เครื่องนะครับ ผมจะลองเปิดฝาให้ดูเลย แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าโน้ตบุ๊กมันจะ shutdown ให้จริงอย่างที่ ROG บอกไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่ถอดน็อตกันครับ เปิดน็อตเรียบร้อย มุมนี้น็อตจะเอาไม่ออกหนึ่งตัว อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ เพื่อที่ให้ฝาเนี่ยมันจะแง้มเผยอนิดนึงนะครับ แล้วเราก็สามารถเอาบัตรแข็งเนี่ยรูดตรงนี้เพื่อเป็นการเปิดเครื่องได้เลยนะครับ ซึ่งผมไม่ได้พกบัตรมาอีกแล้ว ขออนุญาตแกะนิดนึง อ่ะ เปิดออกมาเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเลยก็คือ เวลายกตัวนี้ออกมานะครับ มันจะมีสายแพรอยู่ คือมันยังเป็นเวอร์ชั่นที่แบบยังไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นเหมือนกับรุ่นใหม่ทั้งหมดนะครับ ยังมีในส่วนตัวสายแพรที่ต้องระมัดระวังเวลาแกะ ก็ยกฝาออกมาอย่าเพิ่งรีบดึงให้หมดนะครับ ก็ถอดตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ดึงออกมาตรงๆจวบนะครับ ยกตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ดึงออกมาตรงๆจวบจะสามารถถอดสายตัวนี้ออกมาได้นะครับ ตอนนี้ก็เปิดฝาด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดฝาโน้ตบุ๊กดู ตอนนี้โน้ตบุ๊กเราจะไม่สามารถเปิดเครื่องได้แล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องไม่ติด เครื่องโดน shutdown เรียบร้อย เพราะว่ามันจะมีระบบเทคโนโลยี Safety Shutdown พอเราแค่แกะในส่วนของตัว D part ออกนะครับ เครื่องจะไม่สามารถเปิดได้อีกเลย ซึ่งพอเราเปิดออกมานะครับ เครื่องที่เป็นฝั่งที่ใช้งาน CPU AMD เนี่ย จะมีความแตกต่างกันนิดนึงตรงที่เราจะแทบไม่เจอกับตัว heat pipe หรือเรียกว่าไม่เจอเลยก็ว่าได้นะครับ เจออยู่แค่เนี่ยหนึ่งเส้น สอง เส้น นิดเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะการระบายความร้อนเนี่ยเขาจะใช้เป็นเทคโนโลยี Vapor Chamber แทนนะครับ Vapor Chamber Vapor Chamber ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะมีสารนำความร้อนอยู่ด้านในนะครับ เป็นแผงเลย เป็นเหมือนกับท่อ heat pipe ขนาดใหญ่อะแต่ใช้ชื่อเรียกคนละแบบนะครับ แล้วก็มีท่อ heat pipe ตัวนี้เพื่อออกไปยัง heat sink ด้านข้างแค่นี้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาระบายความร้อนอะไรบ้าง ดูตามรูปครับ ภาคจ่ายไฟเม็ด ไอ อาร์ ไอ ซี ทั้งหลายตัว CPU อยู่ตรงนี้ ตัวการ์ดจออยู่ตรงนี้ ภาค Memory ต่างๆนะครับ เนี่ยก็จะมีการระบายความร้อนทั้งหมดเลยในส่วนของตัว Vapor Chamber นะครับ พัดลมมีมาให้ สอง ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวพัดลมตัวนี้เขามีการพูดสรรพคุณมาตรงนี้นิดนึงผมลืมบอกเลย เขามีตะแกรงกันฝุ่น ปกติเนี่ยมันจะปล่อยโล่งใช่ไหมแล้วก็ฝุ่นเล็กๆหรือขนมงขนแมวขนหมาเงี้ยก็ชอบเข้าเครื่องเขาเลยติดตะแกรงกันฝุ่นตรงนี้ไว้ให้นะครับเวลาที่แบบใช้งานไปนานๆคุณแค่เอาแบบแปรงสีฟันหรือผ้าถูๆอะไรเงี้ยเช็ดเบาๆขนมันก็จะหลุดมันจะไม่หลุดเข้าไปในเครื่องนะครับอันนี้คือออกแบบมาดีมากอันนี้ยอมรับเลยในเรื่องของ Heat Sink ให้มาฟินโคตรถี่นะครับเอออันนี้ฟินถี่มากๆแล้วก็ในเรื่องของตัวพัดลมค่อนข้างใหญ่นะครับแบตเตอรี่ เก้าสิบ วัตต์อาวอยู่ทางด้านล่างนะครับในเรื่องของตัว Ram DDR5 bus สี่พันแปดร้อย แถวละ สิบหก กิก มีอยู่ สอง ตัวด้วยกัน คุณสามารถแกะอัปเกรดได้ใส่แถวละ สามสิบสอง กิก อันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับ M.2 มีมาให้ หนึ่ง ตัว หนึ่ง เทราไบต์เป็น PCIe Gen โฟร์ นะครับ แล้วก็คุณสามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีก หนึ่ง ตัวนะครับ โดยพอร์ตอีก หนึ่ง ตัวจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่สามารถใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลย ลำโพงนี่มีมาให้ สอง ฝั่งซ้ายขวาเรียบร้อย นี่คือไส้ในนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมบอกไปตอนแรกว่า เฮ้ย ถ้าเราเปิดฝาออกมาเงี้ย แล้วเราประกอบกับเราจะเปิดไม่ติด เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ มันจะไม่ติดจริงๆ มันเป็นระบบ safety อันนี้คือดีมากกันช็อต วิธีการใส่กลับก็ก่อนปิดฝาใส่สายแพรให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ถ้าใครทำไม่เป็นหาช่างผู้ชำนาญในการแกะจะดีกว่า ปิดฝาเสร็จเรียบร้อยขันน็อตปิดเรียบร้อย เราจะมาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับ อันนี้ให้เห็นกันสดๆเลย เปิดไปนะครับ เปิดไม่ติดครับ คืออันนี้เป็นระบบ Safety Shutdown หลายๆคนเนี่ย ถามผมมาเยอะมากพี่ครับ ผมแกะโน้ตบุ๊กแล้ว อัปเกรดโน้ตบุ๊กเปิดไม่ติด อันเนี้ยไม่ต้องสงสัยครับ มันจะเปิดไม่ติด มันเป็นระบบ Safety เพียงแค่คุณหยิบอะแดปเตอร์นะครับ ปั๊บ นะครับ ผมยังกดเปิดให้ดูนะ แบตมันมีนะครับ เสียบอะแดปเตอร์เข้าไปครับ ปั๊บ แล้วคุณก็กดเปิดเครื่องนะครับ แค่นี้เครื่องจะสามารถเปิดติดได้แล้วนะครับ ขอแค่ให้มันมีไฟเลี้ยงจ่ายเข้าไปนี่ อ่ะ เปิดติดแล้ว ปึ้ง นี่ไฟ อาร์ จี บี ติดครบครับ เออ อันนี้ก็เป็นระบบ safety ที่ผมมองว่าดีมากนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองทดสอบการเล่นเกมกันดีกว่า วันนี้ผมเซียนเกม Resident Evil โฟร์ ภาคใหม่ล่าสุดมาก ไม่รู้เครื่องนี้มันจะเล่นไหวหรือเปล่า แค่แสนเดียวเองเครื่องนี้มันไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้น ไม่รู้เล่นเกมไหวหรือเปล่า ไป สเปคเครื่องนี้นะครับ อย่างที่บอกไปมากันแบบสุดๆครับ Ryzen เก้า เจ็ดเก้าสี่ห้า เอช เอ็กซ์ ซึ่ง CPU ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Max TDP ห้าสิบห้า วัตต์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ CPU จะเป็นแบบ สิบหก core สามสิบสอง thread นะครับ ในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับ ก็จะเป็นของ Body จี เจ็ดสามสาม นะครับ พี แซด ก็เป็นของทาง ASUS นะครับ แล้วก็ในส่วนตัว Ram เครื่องนี้จะใช้เป็น Ram DDR5 สามสิบสอง กิกนะครับ bus สี่พันแปดร้อย ด้วยกัน อันนี้ก็เป็นแบบ Dual Channel เรียบร้อยแล้ว เป็น Ram เอส เค Hynix นะครับ การ์ดจอ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ครับ ตัวนี้ Laptop สี่ นาโน นะครับ ซึ่งตัวเครื่องตัวนี้ก็จะใช้เป็น Ram GDDR6 มี Ram การ์ดจอ สิบสอง กิก อันนี้คือเยอะมากนะครับ แล้วก็ตัว CPU ครับ Single Thread เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ Multi Thread เนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ถ้าเทียบกับ CPU Desktop นะครับ ผมลองเอาสัก ไอ เก้า หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ เค แล้วกันก็ <laughs> แรงเกือบเท่า ไอ เก้า ตัว K Desktop นะครับ แต่ถ้าสมมติเราลองย้อนไปถึง Gen แรงกว่า CPU ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค Desktop ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนการ์ดจอครับ เป็นตัว สี่ศูนย์แปดศูนย์ Laptop นะครับ Driver ห้าสามหนึ่งจุดสี่หนึ่ง ตัวที่ลงไว้เพื่อจะใช้ test นะครับ ซึ่งตัวนี้เปิดตัว Armoury Case ปรับเป็น Turbo Boost มันจะมีการ Overclock นิดหน่อยนะครับ ก็เนี่ยจะเป็นจาก พันแปดร้อยหกสิบ กลายเป็น พันเก้าร้อยสิบ คือผมไม่ได้ โอ ซี เองนะ เราจะใช้ในส่วนของตัวโหมดที่เป็นของ Armoury Case กดโลโก้ขึ้นมา หนึ่ง ทีปุ๊บนะครับ ปรับเป็นเทอร์โบแค่ตรงนี้มันก็จะเพิ่มความเร็วในส่วนของตัวการ์ดจอนะครับ แล้วก็จริงๆ ผมยังสามารถปรับตัวการ์ดจอเป็นตัว Ultimate ได้นะครับ ในส่วนของตัว จี พี ยู อันนี้ผมยังแค่ Standard ถ้าปรับเข้าไปปั๊บมันจะให้ restart หนึ่งรอบ แล้วก็จะแรงขึ้น อันนี้เดี๋ยวผมค่อยเปิดตอน test เกมแล้วกัน ในส่วนของตัวโปรแกรมอย่างตัว ทรี ดี Mark Time Spy นะครับ ได้คะแนนถึง หมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบสอง แต้มด้วยกันนะครับ และในส่วนของตัว Fire Strike ตัวนี้นะครับ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบสี่ แต้ม เป็นคะแนนที่แบบว่าเยอะมากสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ในส่วนอย่างตัว พี ซี Mark สิบ ครับ แน่นอนโน้ตบุ๊กที่แบบ CPU เรือนธงขนาดนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอเรือธงขนาดนี้นะครับล่อคะแนนไปที่ เก้าพันสามสิบสอง แต้มด้วยกันนะครับ ถือว่าเยอะมาก แล้วก็ในส่วนของตัวโปรแกรม Geekbench หก นะครับ หรือว่า Geekbench หก เนี่ย อันนี้ผมลองเอามา test กับโน้ตบุ๊กบ้างแล้วกันนะครับ ก็ได้คะแนน Single Thread อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า แล้วก็ Multi Thread เนี่ย หรือว่า Multi Core อยู่ที่ หมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ด แต้มนะครับ ในส่วนของ SSD เครื่องนี้ก็ไม่น้อยหน้าครับ เป็นตัว Drive C หนึ่ง เทราไบต์ นะครับ Read หกพันหกร้อย Write สี่พันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ Random สี่ เค เนี่ย หกสิบห้า กับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ถือว่าเป็น SSD ที่แรงมากนะครับ SSD ที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว ในส่วนของอย่างตัวโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ครับ ตัว Multi Core เนี่ย สามหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ Single Core เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก แต้ม เยอะนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ดูก็คือ ในส่วนของอุณหภูมินิดนึงแล้วกัน นี่ครับ เครื่องนี้ถือว่ามีการคุมอุณหภูมิได้ค่อนข้าง work มากนะครับ นี่ผมจะพามาดูในส่วนของตัวอุณหภูมิ CPU ครับ ตัวนี้คือตัว Ryzen เก้า นะครับ ผมจะลอง run Multi Thread อีกหนึ่งรอบ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจคะแนนตรงนี้แล้วกัน ดูในส่วนของตัวอุณหภูมิครับ CPU นะครับ เครื่องนี้มันคุมอุณหภูมิอยู่เนี่ย เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบห้า นะครับ อันนี้คือ render อยู่นะครับ อย่างที่บอกไปนี่ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสาม แปดสิบสี่ นะครับ เราจะไม่เห็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่จะมีอุณหภูมิแตะร้อยองศาแล้วใน body ตัว Strix นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นซิลิโคนตัวเทพนะครับ Conductonaut นะครับผม Conductonaut Extreme ทำให้เครื่องตัวนี้ระบายความร้อนได้อย่างดีครับ แปดสิบหกจุดเก้า องศาเท่านั้น อันนี้คือ run แบบ Cinebench นะ เวลาเล่นเกมมันจะร้อนไม่ถึงขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปลอง test การเล่นเกมกันดูครับไป ลองเกมแรกกันก่อนเลยครับ Resident Evil โฟร์ ภาคใหม่ล่าสุด อยากจะรู้เครื่องใหม่ๆ เล่นเกมใหม่ไหวหรือเปล่านะครับ สอง เค สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็ปรับเป็นแบบมุมกล้อง Resolution นะครับ Cinema นะครับ ตัวนี้ สี่ เค แล้วก็พวก Upscale อะไรต่างๆ ผมจะไม่เปิดเลยนะครับ เรามาลองเล่นกันดูดีกว่า นี่ลีออน ว่าไงลีออน เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะลีออน เดี๋ยวนี้เสพหรือค้า นี่นายมันพลังใบอยู่แล้วนะครับ <laughs> อ่ะก็ อุ้ยสบายเลยนะ เก้าสิบ กว่าเฟรม อุ้ยเจอซอมบี้ข้างหน้าครับ ฟืบฟืบฟืบ นี่กำลังบูชายัญกันอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม เอ้าโหเผาทั้งเป็นเลย Holy shit อย่างนี้ต้องไปช่วยครับ ช่วยซ้ำช่วยเติมครับ แต่ว่าเกมนี้กระสุนมันมีน้อยจริงๆเราควรต้องใช้สอยอย่างประหยัดเกมนี้บอกเลยว่าใครที่เคยเล่นมา คุณไม่ควรยิงปืนสุ่มสี่สุ่มห้าครับ เอื้อ ตาย เฮือหลบทันนี่จระเข้ฟาดหาง เล่นสบายครับแปดสิบองศาด้วยเกมใหม่ก็ได้แปดสิบกว่าเฟรมไปไปดูเกมต่อไปกัน Call of Duty Warzone ภาค สอง ลองก่อนนะครับ ตัวนี้ สอง เค แล้วก็ปรับ Graphic Quality Extreme NVIDIA ดี แอล เอส เอส Ultra Performance ไปกันครับ เปิดมาปั๊บ โอ้โห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าเฟรม แต่ว่าอันนี้บอกก่อนนะครับ ผมรันโดยตัวอ่า NVIDIA ดี แอล เอส เอส นะครับ ในส่วนของตัว จี พี ยู นะครับ กินไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ในส่วนของตัว power ที่วัดได้จากตัว จี พี ยู นะครับ ความร้อนการ์ดจอ หกสิบสี่ องศานะครับ แล้วก็การ์ดตัวนี้รันเต็ม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนตัว ซี พี ยู เนี่ยวิ่งอยู่แค่ประมาณ สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ เองสำหรับการเล่นเกมนี้นะครับ อย่างที่บอกไปตัว Ryzen เก้า เนี่ยมันแรงแบบเหลือล้นมากๆสำหรับการเล่นเกมในโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งจริงๆ ตอนนี้ผมลองเล่นแบบ สอง เค อยู่ เราไม่จำเป็นต้องเปิด ดี แอล เอส เอส มันก็ได้ frame rate เยอะแล้วลื่นอยู่แล้วนะสำหรับสเปคประมาณนี้ แต่การเปิด ดี แอล เอส เอส มันก็ช่วยเพิ่มทำให้ภาพมัน smooth ลื่นไหลเนื่องจากว่าอย่างจอตัวนี้ให้เฮิร์ตมาสูงใช่ไหมเราก็เฟรมเยอะๆไปเลยนะครับเนี่ยเล่นได้เนียนๆครับ ความร้อนบอกแล้วสบายใจได้นะครับ เจ็ดสิบ องศา อย่างเย็นตัวนี้ต้องขอบคุณตัว Conductonaut Extreme จริงๆนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ frame rate เกมแรกออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เฟรมนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เฟรมเรียกได้ว่าเล่นได้ลื่นๆเลย เดี๋ยวเราไปลองเกมต่อไปกัน Hogwarts Legacy Ultra สอง เค เปิดสุด ดี แอล เอส เอส Ultra Performance นะครับ ไปครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรมสำหรับ สอง เค แล้วก็การกินแรมเกมนี้ก็ ไม่เคยปราณีใครเหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิกพอดิบพอดี นี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เฟรม ถือว่าเฟรมลื่นเลย คืออันเนี้ย ผมชอบเปิดตัว ดี แอล เอส เอส ตรงที่มันทำปั่นเฟรมได้เยอะ แต่ถ้าสมมติเราไม่เปิดตัว ดี แอล เอส เอส นะครับ เราลองปิดออกไปนะครับปึ๊บ frame rate เนี่ยมันก็จะ drop ลงมาเหลืออยู่ประมาณ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง ความสวยของภาพเนี่ยมันก็จะสวยมากกว่าอีกเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ frame rate มันจะโดนหารออกไปแบบเรียกว่าแทบจะหาร สอง กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ถามว่าเล่นลื่นไหมเล่นมีปัญหาหรือเปล่า ก็ยังคงลื่นอยู่ดีสำหรับ Hogwarts Legacy สำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบเปิดตัว ดี แอล เอส เอส อยากจะเห็นความสวยของภาพจะได้ประมาณนี้ครับ Need for Speed Unbound นะ Full Screen สอง เค เกมนี้ผมจะลองยังไม่เปิดตัว Upscale หรือว่าตัว ดี แอล เอส เอส ก่อนนะครับ จะเปิดแค่ตัว NVIDIA Reflex ไว้แล้วก็ Graphic Quality แบบ Ultra นะครับ Frame Rate เก้าสิบห้า เฟรมครับ เล่นได้แบบสบายๆ ไม่ต้องพึ่ง ดี แอล เอส เอส ภาพนี่สวยคมกริบระดับ สอง เค ความร้อน เจ็ดสิบ ครับ เรียกได้ว่าเล่นแล้วแบบลื่นๆเลยผมรู้สึกว่าโน้ตบุ๊กในปีนี้พอมันเป็น DDR5 แล้วเขาใส่แรม สามสิบสอง กิกมา มันดูดีมากกว่าที่จะใส่ สิบหก กิกแล้วนะ เพราะว่าผมเล่นแต่ละเกมเนี่ยก็แบบปริมปริมสิบหก กิกแล้ว แล้วเวลาเราใช้งานโน้ตบุ๊กจริงๆ เราจะไม่ได้เปิดแค่เกมเกมเดียว เราจะเปิด YouTube Facebook ต่างๆ ด้วย ซึ่งอันนี้ผมเปิดแค่เกมเดียวก็ล่อไปจะ สิบห้า กิกแล้วนะครับ ก็แรม สามสิบสอง กิกยุคนี้มีผลจริงๆ แต่ถ้าสมมติใครบอกว่าอยากจะปั่น frame rate มากกว่านี้นะครับ ลองเปิดตัว Generator หรือว่าตัว Upscale ได้ไหมนี่ครับ เราจะมาลองเปิด ดี แอล เอส เอส นะครับ ปรับเป็นตัว Performance นะครับ Generator เปิดไป ปึ๊บ frame rate ก็จะพุ่งมาเป็น สองร้อย เฟรมนะครับ ก็ได้ frame rate เพิ่มขึ้นอีกเกินเท่าตัว นี่ ใครที่ชอบความลื่นมากกว่าความสวยก็จัดไป แต่ถ้าใครชอบความสวยเครื่องนี้ก็ยังคงสามารถเล่นได้แบบ แปดสิบ เฟรมแบบชิวๆครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า ROG Strix Scar 17 เครื่องนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้สเปคสุดโหด CPU ที่แรงที่สุดกับตัว Ryzen เก้า เจ็ดเก้าสี่ห้า เอช เอ็กซ์ และก็ได้การ์ดจอตัวที่เป็น RTX สี่ศูนย์แปดศูนย์ ผมมองว่าแค่นี้คือเหลือเฟือแล้ว และที่สำคัญเลยเขาได้ซิลิโคนตัวที่เป็น Conductonaut Extreme เย็นแน่นอนการันตีหายห่วง เห็นไปแล้วตอนเล่นเกมอยู่เพียงแค่ประมาณ แปดสิบ องศา นี่คือร้อนที่สุดเท่าที่เจอนะครับ ใครอยากได้ไปหาดูกันนะครับ รับรองไม่ผิดหวังสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ